สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกันที่ริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งที่นี่เป็นที่ เช็คอินที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ที่ป้ายสุดเขตแดนอีสานเหนือนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมน้ำขึ้นนะครับ ที่ ริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไปชมตลิ่งที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ว่าจะรับน้ำขึ้นได้ไหมเดี๋ยวเราไปสังเกตการณ์กันนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับ
วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับณริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับ มาดู บริเวณน้ำขึ้นตรงจุดนี้นะครับ จุด สูบน้ำประปานะครับ ขึ้นให้กับชาวจังหวัดบึงกาฬได้ใช้ได้ดื่มได้บริโภคกันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับ ไปชมตลิ่งที่ ทำขึ้นใหม่นะครับ ว่าจะรับน้ำโขงได้ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นจุดที่จะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งเป็นตลิ่ง ริมน้ำโขงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับระดับน้ำโขงขึ้นประมาณ 2 เมตรนะครับ มาดูซิว่าตลิ่งตรงนี้จะรับน้ำได้ไหม คอยติดตามรับชมนะครับ